ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แอฟ กับพระเอกรุ่นน้อง เคมีสาธารณะจริงๆครับ สำหรับนางเอกสาวคนดังอย่างแอฟทักษอร เพราะไม่ว่าจะจับคู่กับพระเอกคนไหน ก็เคมีดีงามไปหมด เรียกได้ว่าพระเอกรุ่นเดียวกัน หรือพระเอกรุ่นน้อง ก็เคมีดีงามทุกเรื่องเลยครับ ล่าสุดทำเอาแฟนๆแห่จิ้นแห่ฟินกันอีกครั้ง หลังจากได้ร่วมงานกับพระเอกรุ่นน้อง อย่างนนกุล ชานนท์สันติธรกุล เพราะเคมีดีงามอีกแล้ว ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ นนกุลได้ออกมาโพสต์คลิปน่ารักน่ารัก ตอนที่กำลังทำ challenge หมุนควงแขนถือไอศครีมคนละแท่งด้วย ซึ่งปกติแล้วจะต้องควงแขนและหมุนกันไปเรื่อยๆ และกินไอศครีมที่ตัวเองถือ ในขณะที่แขนยังคล้องกันอยู่ แต่หนุ่มนนกุลก็แกล้งสาวรุ่นพี่ด้วยการใช้กำลังดึงไอศครีมในมือของสาวแอฟเข้ามากิน งานนี้แฟนๆแห่เข้ามาแซวกันสนั่นเลยครับ น่ารัก น่ารัก เคมีเข้ากัน อยากดูละครแล้ว จิ้นมาก น่ารักไม่ไหว เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่แกล้งกัน แต่แฟนๆ ยิ้มไม่หุบเลยครับ เพราะทั้งคู่น่ารัก ถึงแม้จะต่างวัยกัน แต่ดูเข้ากันสุดๆ ขนาดละครยังไม่ on air ยังเคมีดีงามขนาดนี้ ถ้า on air เมื่อไหร่ แฟนๆ แห่จิ้น แห่เชียร์กันหนักมากแน่นอน เพราะหนุ่มนนกุลก็เป็นโสด แถมยังเป็นลูกรักของแม่ๆชาวไทย และชาวต่างประเทศด้วย เพราะมีผลงานปังๆ ออกมาให้ติดตามกันตลอด แถมยังวางตัวดี และไม่มีข่าวด้านลบให้เห็นเลยครับ เอาเป็นว่ายังไง ส่งกำลังใจให้ทั้งคู่สำหรับผลงานเรื่องใหม่ด้วยนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงถ่ายทำ ยังไงแฟนๆ ก็อดใจรอกันสักนิดนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวคนดังที่หลายคนชื่นชอบมากเลยครับสำหรับแอฟ เพราะโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปี และมีผลงานปังๆ ออกมาให้ติดตามกันตลอด และที่สำคัญยังแสนดีทั้งในจอและนอกจอเลยครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ